นิ่มนิดนึงครับสำหรับประตูของคันนี้นะครับ คันนี้คือเป็นยาริสที่เราเพิ่งได้มา มันนิ่มเพราะอะไร เพราะว่าตัวรถเนี่ยประตูถูกเปลี่ยนมานะครับผม อ่ะเราคุยกันตรงๆเลยเนาะตัวรถนะครับ คือลูกค้าน่ะเขาเอาไปเกิดอุบัติเหตุมา แต่ว่าไม่ได้หนักนะ ถามว่าทำไมถึงรู้ เดี๋ยวผมพาเช็ค คือตัวรถนะครับ คือลูกค้าขับมาตรงๆ แล้วเลี้ยวซ้าย มอเตอร์ไซค์มันแทรกซ้ายก็เลยชนเข้าข้างประตูตรงบริเวณด้านซ้ายตรงนี้ ก็ทำการเปลี่ยนมา เพราะว่าตอนนั้นยังเป็นป้ายแดงอยู่ ประกันชั้นหนึ่งเขาทำการเปลี่ยนให้นั่นเองนะครับผม
Wow.
ถามว่าชัวร์ได้ยังไง ตามมาชมครับ ดูนี่ครับ ผมก็แกะเลยเจอปุ๊บ อืเปลี่ยนประตูมา เช็คก่อนอ่าเม็ดอาร์คเดิม อ๋อโอเคครับ ก็คือทั้งเช็คทั้งแนวเลยนะ ต้องเช็คทั้งแนวเลย อ่ะ ประมาณนี้เช็คทั้งแนว คือตัวโครงรถเนี่ยยังเดิมอยู่ เปลี่ยนตัวชิ้นประตูมาเท่านั้นเอง บอกเลยว่ามาดูก่อนว่าคันนี้คุ้มมากๆ เพราะว่าค่าตัวเนี่ยเบาจริงๆ ตัวนี้นะครับ เราก็มีการแต่งมาให้ด้วยนะครับ มีคิ้วล้อมาให้ แม็กใส่มาให้นะผม สเกิร์ตมารอบคัน ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัว J เนาะ ตัว J มันจะไม่มีกล้องให้ฟังก์ชันจะน้อยหน่อย แต่ว่าเราก็ติดเพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า พร้อมถึงเซ็นเซอร์ด้วย ชุดแต่งก็ตรงนี้ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็รวมไปถึง rack หลังคาด้วย ปกติเนี่ย rack หลังคานะเขาจะเจาะกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เจาะนะ เพราะว่าถ้าเจาะเนี่ยมีโอกาสรั่วสูงมากๆ อันนี้เป็นติดกาวนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ดูสภาพภายในของรถกันบ้างดีกว่าครับ สภาพภายในก็ยังสวยเดิมนะครับ เบาะหนังทั้งคันนะครับ สวยๆ กระจกมองข้างจะเป็นแบบปรับอย่างนี้นะ เป็นแมนนวลนะครับผม ไม่ใช่ไฟฟ้าเขาเป็นตัว J ตัวกระจกมองข้างมีเพิ่มเติมตรงนี้คือเป็นที่บังฝนมาให้ด้วยนะครับผม มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟเดิมนะครับผม กระจังหน้าเป็นแบบสีดำตัวรถประมาณนี้ ตัวนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน คุณว่าโอเคไหม เดี๋ยวฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ